สวัสดีค่ะ พบกับหนูหนิงนะคะ ร้าน Alizée Jewellery สยามพารากอนชั้น M ค่ะ วันนี้นะคะหนูหนิงนำดีไซน์มุกเก๋ไก๋นะคะ มาให้ชมเป็นต่างหูค่ะ ที่ต้องบอกว่าขายดีมากนะคะ แล้วก็ใส่แล้วสวยมากค่ะ นี่ค่ะ อาจจะดูงงๆนะว่าใส่ยังไงนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นตัวเกี่ยวนะพอเราใส่แล้วก็เกี่ยวเข้าหูไปแบบนี้ ซึ่งเวลาเรามองข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ มองด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ คู่นี้ต้องบอกว่าเวลาลูกค้าซื้อก็จะบอกว่ามันดูเกี่ยวๆใส่ยากหรือเปล่า จริงๆจะบอกว่าใส่ง่ายมากนะ แล้วก็ feedback จากลูกค้าพอใส่เสร็จก็จะบอกว่าเป็นคู่ที่ไกลไปไกลมาคือใส่บ่อยที่สุดจริงๆ เพราะว่า เนี่ยค่ะ เข้ากับเสื้อผ้าง่าย แล้วก็บางทีใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนใส่เดรส ไม่รู้จะใส่ต่างหูอะไรนะคะ เขาก็จะหยิบคู่นี้มาใส่ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นคู่ที่ใส่บ่อย แล้วก็ใส่ประจำวันทุกวันเลยค่ะ ไปทำงานก็สวยแล้วก็เก๋นะ ใส่คู่เดียวคือเก๋เลย แต่งตัวเรียบๆง่ายๆ แต่พอใส่ต่างหูขึ้นมาคู่เดียวก็ดู stylish เลยนะคะ นี่เราให้ดูนะ เราทำไว้หลายๆสีค่ะ อันนี้จะเป็น2ข้าง2สี ข้างหนึ่งทอง ข้างหนึ่งเป็นเทาดำค่ะ รวมถึงมีสีชมพูแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นข้างๆ นี่เป็นด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นสไตล์เกี่ยวแบบนี้ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่หนุ่ยแนะนำนะ ถ้าใครหาต่างหูแบบดีไซน์เก๋ๆ ราคาไม่สูง แล้วก็ไม่ต้องมีเพชรเลยนะ สวยด้วยตัวของเขาเอง แบบนี้ค่ะ ด้วย setting แล้วก็มุกค่ะ ทั้ง3คู่นี้เป็นมุกน้ำจืดนะคะ ราคาก็จะน่ารักน่ารักค่ะ ตัวเรือนเป็น pink gold นะคะ 18K แท้ ไม่แพ้ไม่คันแน่นอนค่ะ ก็สามารถมาสั่งทำมุกสีที่ชอบได้นะคะ แล้วก็ใส่มุกที่ชอบได้ ถ้าใครชอบใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้นะคะ ก็สั่งทำได้ค่ะ แต่ไซส์ที่ตอนนี้เราทำอยู่นั้นแนะนำเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ 12-14 มิลค่ะ ที่หนึ่งหนึ่งถืออยู่นี่เป็นสีขาว 14 มิลนะคะ มาลองได้ที่ร้านนะคะ ที่สยามพารากอน ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจแล้วใส่เป็นยังไงนะ แต่ว่าต้องบอกว่าการันตี เพราะว่าคู่นี้เนี่ยคือขายไปเยอะมากแล้ว แต่ก็ไม่ต้องกลัวซ้ำนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละคนก็เลือกมุกแต่ละสีเนี่ยไม่เหมือนกัน ไซส์ไม่เหมือนกัน จะซื้องานที่เราทำเสร็จไว้อยู่แล้วก็ นี่เลยค่ะ มี3คู่นี้อยู่นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม subscribe ใน YouTube Channel นะคะ อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา Alizée ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ